แกนนี่ในบทที่สองนะครับในเกม Roblox วันนี้ผมจะออกทางเรือนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพา เดี๋ยวผมจะพาออกทางเฮลิคอปเตอร์นะครับ คลิปหน้า คลิปนี้ออกทางเรือไปก่อน อืม เวลาเหลือไม่มาก
I see you.
โอ้โห อุ้ย คุณยาย คุณยายแก อืม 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 เพื่อนเราเล่นมา ทำไมที่นี่เลย
I see you.
เสียใจ อืม โอ้ที่ล็อกประตู วันนี้ ผมว่าน่าจะโอ้ทันหรือไม่ทันผมก็ไม่รู้นะ แต่ผมจะรีบให้มันทันแล้วกัน เหมือนว่าเวลานับถอยหลังไว คุณยายคุณยาย
You want to play?
คุณยายแก ยาย ยายไปไหนอะยาย
I see you.
คุณยาย เอาเพื่อนเราไปเอานั่น มาดูหน่อยอุ้ย ยายแกไอ้สัสอืม
I see you.
ไอซียูเลยเหรอ หัวเทียนเอาไปเก็บ ล้อเลื่อนสิ่งนี้ไม่จำเป็น วี่อันนี้ เป็นพิเศษ แล้วก็
I see you.
มาหัวเทียนเรือ เปิดออก ปลดล็อก เปลี่ยนของ เดี๋ยวนะครับ ที่ล็อกประตู เป็นพิเศษเนี่ย อุ้ยตกใจหมดเพื่อน ชุบ
You cannot hide.
หนังสือ หนังสือเฮลิคอปเตอร์ ตอนนี้ผม ตอนนี้ผมได้หัวเทียนกับที่เติมน้ำมันแล้ว ต้องหา คีย์พิเศษ เพื่อนเล่นมานานนะครับ มันเลยไม่มีอะไร อืม ทำยังไงดี วีกุญแจเรือ จะออกทางเรือได้แล้วครับ ขาดแค่ กุญแจสำคัญ แฉลง ที่เหลือ นี่หากุญแจเรือนะ อืม ตอนนี้ คุณคุณยายตัวเมื่อกี้ คุณยาย อุ้ยคุณยาย คุณยาย คุณยายครับ คุณยาย คุณยาย ตอนนี้ผมก็จะมา
There you are.
เอลิวัง อุ้ย กุญแจซิป อุ้ย คุณตา คุณตา ตอนนี้ผมจำที่เขาได้แล้ว ต้องเอาอันนั้น กุญแจเซฟไปเปิด เพราะว่ามันออกไม่ทันหรอกครับ เวลามัน มันเหลือไม่เยอะ คุณตาเนี่ยก็อยู่ชั้นล่าง
Aha!
เอ็กซ์วอร์กูส ตาแกไม่พอแน่ อุ้ย คุณตัด
I see you.
เฮ้ย ตอนนี้ออกได้แล้ว ต้องไปเก็บกุญแจเรือก่อน ต้องรีบเลยจังหวะนี้ แต่ อืม แต่ว่า แต่ว่าที่เขาไปเอามาจากไหนนะ ตอนนี้ เป็นกุญแจเรือ น้ำมันอยู่ในนั้นมันอยู่ นี่ไง ขาดกุญแจสำคัญเขาไปเอาเขาไปเอามาจากไหนนะที่ยิง เขาไปเอามาจากไหน ไม่อยู่ แต่ว่าผมออกไม่ได้แล้วครับด้านนี้ ต้องรอขึ้น ต้องรอตอนต่อไปนะ เวลามันเหลือเยอะจริงๆเอ้า เขาไปเอามาจากไหนวะ น่าจะในนี้ มั้งนะครับ โอ้โหจริงด้วย แต่มันออกไม่ทันแล้วแหละ ออกไม่ทันแล้วครับ ออกไม่ทันแล้ว ผมออกไม่ทันแล้วครับ ก็ ต้องเล่นใหม่ รอบนี้ รอบนี้น่าจะออกทันอยู่นะครับ รอบเมื่อกี้เวลามันมีไม่ครบ อืม เพื่อนก็เข้ามากันเยอะเลย รอบนี้ผมจะ speedrun เลย ทำไมมันมืดจัง อืม คุณตา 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 อืม ที่อะไรเนี่ย ให้ผมลองแสดงพื้นกันครับ อืมอ้าว บัก จังหวะนี้ผมจะขึ้นนะครับ ผมจะขึ้น ปาดขวามาคุณตาอยู่ไหนไม่อยู่
I see you.
ไอซียูมาเลย ไม่นะเพื่อน นายตายทำไมเนี่ย คุณยาย อุ้ยคิมตัด อุ้ยคุณยาย คุณยาย ยายแกก็อยู่ชั้นบน โอเค ตาอยู่ชั้นสอง ยายอยู่ชั้นสาม โอเคจำไว้ อืม
Do you want to play hide and seek?
ยาย ยายแกอยู่ไหนเนี่ย ตกใจหมด ยาย อุ้ยยาย ยายอยู่ชั้นบนซะด้วย
I see you.
อุ้ยไอซียูมา คุณตา คุณตาครับ คุณตาจะทำอะไรผม อุ้ยคุณตาเป็นไง
Do you want to play hide and seek?
เอาครีมตัดคอไม่ได้เลยนะ นี่ นั่นไง นั่นไง โอ้โห ไม่นะเพื่อน อย่าไปห้าวกับคุณตาสิ อืม จังหวะนี้ผมจี๊ดนะ ผมจี๊ด ปิดประตูไว้ก่อนเทียน
There you are.
กุญแจเฮลิคอปเตอร์ผมต้องการนะครับ ที่ล็อกประตู ไปเพื่อนโดนตีดู อุ้ยเพื่อน
Aha!
คุณยายติดบั๊ก คุณยายติดบั๊ก คุณยายติดบั๊กจังหวะนี้ก็ว่า หึ เสียงอะไรอยู่ข้างบน กุญแจเรือนี่ เจอแล้วหนึ่ง
There you are.
ปิดประตูไว้ก่อน เปิดประตูออก กุญแจ กุญแจ สิ่งที่ผมยังไม่ได้ เสียงรถไปที่ขับเฮลิคอปเตอร์ ไป อืม อุ้ย หัวเทียนเจอแล้ว สิ่งที่ผมยังไม่ได้เปิด
There you are.
ผมต้องเอาหัวเทียนไปใส่ก่อน โอ้เพื่อนทำอะไรอ่ะ จุ๊บ ตอนนี้กุญแจเรืออยู่กับผม แล้วก็ครีมตัด
I see you.
วีคุณตาคุณตาคุณตา ใครมันเปิดเพลง แต่ว่าพี่ขึ้นทางนี้ดีกว่า อุ้ยกุญแจคืน อุ้ย ได้แล้วครับผม คีย์อาวุธ จังหวะนี้ผมกำลังจะเฉิดฉาย เปิดปุ๊บ เลือกปืน แล้วก็ออก กระสุนป๊อป
I see you.
อุ้ยตกใจหมด ยายมันอยู่ไหนวะยาย ยาย ยายติดบั๊กเหรอยาย แตกไปหนึ่ง แต่ตาไม่รู้นะตา
Oh!
โอ้ชื่ออะไรตา โอ้ชื่ออะไร คุณตาครับ มาดูผมจะออกให้ได้นะ หัวเทียนน้ำมันพวงกุญแจเรือและมีด ปึ๊บใส่ จังหวะนี้ผมหายแล้ว แล้วก็ฆ่าเด็กหน่อย โคบามา ตาอยู่ในนี่ อุ้ย คุณตาดักรอผมเลยอะ อือฮึ ต้องรีบแล้วครับต้องรีบ ใครที่เปิดเพลง โอ้โห มาดักรอผมตรงหน้าเลย ผมจะออกได้ไหมวันนี้มันดักอยู่ตั้งหน้าเลย เอ๊ะ คุณตาคุณตาดักผมอยู่ตรงเนี้ยมันจะออกได้หรอ คุณตา คุณตาคุณตาผมจะออกได้ปะเนี่ยคุณตา คุณตาเล่นดักผมซะยับเลยนะ เพื่อนไม่นะ ทำไมพวกนายเล่นไม่เก่งกันจังเลยแต่เชียร์แล้วพวกนายเล่นเก่งกันมากเลย เดี๋ยวฉันจะพาพวกนายออก เอง แป๊บนึงนะตอนนี้ฉันใกล้จะออกได้แล้ว ก่อนอื่นฉันจะต้องไปขึ้นมา แล้วก็ ขึ้นมาตรงนี้แล้วก็แกะ รอเลื่อนฉันไม่ต้องการ กลับลงไปชั้น ฉันจะกลับลงมาชั้นล่าง อุ้ยคุณตาเกม อุ้ยคุณตาอยู่ตรงนี้เลย จะทำยังไงครับเนี่ยตาอยู่ตรงนี้เลย เชี่ย คุณตาอยู่ในสันนี้เลยมันจะ ตาอยู่ไหนเนี่ยตาอยู่ไหนอ๋อตาอยู่ในห้องนี้ โอ้แตก ปืนช็อตไฟฟ้ามาต่อ มา
Play hide and seek. <laughs>
ยายแก ยายแกไม่พลาดแน่ กุญแจเซฟ พวงพวงมาลัยเรือ เฮ้ยเพื่อนเพื่อน อ๋อฉันออกได้ละ จะไปเก็บของฉันคืนก่อนแป๊บนึง ฉันต้องมาคีบตัด แล้วก็แค่นี้แหละ ในนี้ก็น้ำมันเบนซิน แล้วก็กุญแจเรืออยู่ในห้องมันนะ แค่นี้ฉันก็จะออกได้แล้ว ลาก่อนนะ บ้านคุณยาย เฮงซวย ทำไมเพื่อน ชึบ แผ่นล็อกนี่ไง ใช่นะ แล้วกุญแจเรือมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย อืมกุญแจเรืออยู่ตรงไหน ผมลืมนะจังหวะนี้ผมลืมไปหนึ่งสเต็ป อ๋อ กุญแจเรือ ในนี้อาจมีกุญแจเรือที่ อีหัวเทียน อ๋อแล้วกุญแจเรือผมไปลืมไว้ตรงไหนเนี่ย อันนี้อันนี้ ผมไปลืมไว้ตรงไหนแล้ว มีคุณตาอยู่ตรงนี้ เปิดกุญแจสำคัญ สับสวิตช์ เพื่อนละคร พวงมาลัยเรือ พวงมาลัยเรือ ใส่ปุ๊บแต่ไม่มีกุญแจ อ้าวแล้วกุอ๋อผมจำได้แล้วกุญแจมันอยู่ตรงไหน ผมต้องรีบกลับขึ้นไปเอา โอ้โหถูกยิงกันรัวๆเลย ผมรู้แล้วว่าเนี่ย โอ้ย กลับไป ที่คุณตา คุณตา พี่คุณยายสวัสดี พี่ขึ้นขึ้นบ่ได้ขึ้นบ่ได้ ปิดไป ฮัลโหลขึ้นบ่ได้ อ้าว ถ้ามันอยู่ตรงนี้ก็ สรุปกุญแจเรือมันอยู่ตรงไหนครับนี่ อุ้ยคุณยายโป๊ะ อือหือ วันที่สี่ กับเวลาอีกหกนาทีผมต้องหาให้เจอ มันอยู่ชั้นไหน มันอยู่ตรงนี้ใช่เปล่า ไปดู
I see you.
มันอยู่ตรงไหน อันนี้ก็ตั้งชื่อ แล้วก็อันนี้ก็อันนี้ก็หอเทียน นี่ก็กุญแจ น่าจะน่าจะ น่าจะอยู่ตรงไหน เอ้าแล้วมันสรุปมันอยู่ตรงไหนอ่ะ กุญแจคัตเตอร์ แต่ตัวนี้ก็มีรูปภาพ อันนี้ก็มีโคบา สรุปมันอยู่ตรงไหน แต่นี้ก็ไม่มี ไม่มี รูปประตูมันอยู่ชั้นสามนั่นแหละแต่มันอยู่ตรงไหน สรุปมันอยู่ตรงไหนกันเนี่ย ไม่มี ไม่มีเชี่ยอะไรเลย เอ้าสรุปมันอยู่ตรงไหน สรุปมันอยู่ตรงไหนครับเนี่ย ในนี้น้ำมัน อุ้ยคุณยาย คุณยายอยู่ในนี้ คุณยาย ปิ้ว นั่นมันอยู่ตรงไหนครับ โอ้ในนี้ โอ้โห หาตั้งนาน ในที่สุดผมจะออกได้แล้ว ลาก่อนนะ คุณยาย กับคุณตาฉันจะออกได้แล้ว ฉัน คนทุกคน ฉันได้ออกจากที่นี่แล้ว